สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ หลังจากที่พี่ปูไม่ได้ไลฟ์มานานแสนนานนะคะ ดูตูดหม้อถังกะละมังไหของพี่ปูไปก่อนนะคะ คือจริงๆวันนี้บอกแล้วนะคะว่าเป็นการไลฟ์สดนะคะ เพราะฉะนั้น ลืมค่ะ ลืมว่าทำอย่างไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มานานนะคะ ในส่วนของ คอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูพี่ปูนะคะ พี่ปูก็ จะไม่ตอบอะไรหรอกนะคะ เพราะว่ามองไม่เห็นค่ะ พี่ปูก็จะเป็นการไลฟ์การทำกับข้าวนะคะ ขอบคุณนะคะพี่เปิ้ลนะคะ ที่จากนอร์เวย์นะคะ ตื่นมาตีหนึ่งเพื่อมาดูพี่ปูโดยเฉพาะนะคะ ขอบคุณสำหรับ น้ำใจไมตรีนะคะ ตอนนี้มีเพื่อนอยู่กับพี่ปู4คนนะคะ ซึ่งพี่ปูก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะคะ เนื่องจากเป็นการไลฟ์สดนะคะ เพราะฉะนั้นการควบคุมอะไรนะคะ เหตุที่จะเกิดนะคะ เกิดขึ้นได้เสมอ เช่นเสียงมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เราจะไม่ไลฟ์กันนาน พี่ปูจะใช้เป็นเมนูง่ายๆสั้นๆนะคะ กันคนเบื่อนะคะ พี่ปูตั้งแอดมินนะคะ ในการตอบคำถามโดยการที่ ถ้ามีคนถาม ในแชทสดนะคะ แล้วมีคนตอบนะคะ พี่ปูถือว่าคนนั้นนั่นแหละเป็นแอดมินของพี่ปู เพราะฉะนั้นแอดมินพี่ปูเพียบค่ะ เดี๋ยวเขาจะตอบกันเองนะคะ นัทคะสวัสดีนะคะ นัทจากออสเตรเลียนะคะ พี่ปูเปิดแก๊สเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้ชักช้านะคะ จะได้ไม่ดูนาน จริงๆคลิปนี้พี่ปูทำมา ใกล้เสร็จแล้ว มันน่าจะได้ถึง3คลิปนะคะ แต่ว่าอยู่ดีๆองค์ลงค่ะ อยากจะไลฟ์ขึ้นมานะคะ ก็ไลฟ์เลย คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถึงไม่ได้ ทักทายกันนะคะ ในช่องทางลับ แต่ก็ยังเปิดให้อยู่เสมอนะคะสำหรับน้องๆนะคะ น้องแมวคะสวัสดีค่ะ แมวก็จากออสเตรเลียนะคะ หน่อยจากญี่ปุ่นนะคะ ไม่รู้ใครเป็นใครนะคะ เพราะว่า หูตาฝ้าฟางค่ะ คนแก่ก็อย่างเงี้ยนะคะ ให้อภัยกันนะคะ ห่างเหินการไลฟ์มานาน เพราะฉะนั้นการกลับกล้องหรืออะไรพี่ปูก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เอาง่ายๆก่อนมาดูวัตถุดิบของพี่ปูก่อนดีกว่านะคะ อุ้ยโดนกล้องเลยเห็นไหม ไม่ให้ช้านะคะ เปิดแก๊สเลยดีกว่า หน้าใหญ่เกินไปไหมเนี่ย เอาละค่ะ จะเห็นไหมนะ เดี๋ยวพี่ปู บิดกล้องลงหน่อยเนาะ เพราะว่าจะได้เห็นวัตถุดิบของพี่ปูนะคะ ทำเองอะไรเองคนเดียวนะคะ สบายใจนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะคะ เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติอาจจะลงโทษนะคะสำหรับการไลฟ์ครั้งนี้นะคะ พี่ปูมีเห็นไหมเนี่ย ดูดิ เห็นไหมเนี่ย มันจะเห็นได้ยังไงนะ พี่ปูยังพยายามเอาก้มเลยก็แล้วกันนะ สวัสดีค่ะ น้องแมวนะคะน้องนุ่นจากอเมริกามาอีกหนึ่งคนแล้วค่ะเห็นไหมแฟนคลับของพี่ปูอยู่ไกลๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ในไทยนะคะ เพื่อนๆเราทุกคนที่ทำช่องก็คงจะเป็นเหมือนพี่ปูนะคะ พวกหมู่กัน เยอะนะคะ ให้กำลังใจกันและกันนะคะ นี่เลยเห็นไหมเห็นไหมพี่ปูจะทำให้เห็นไม่รู้เห็นไหมอ่ะก็คือเป็น ตับเหล็กหรือว่าม้ามนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อสดนะคะ ที่พี่ปูตุ๋นไว้นะคะ ตุ๋นไว้ก็คือทำให้ยุ่ยนะคะ เห็นหน้าพี่ปูไหมล่ะ ดูดิโชว์ดูเนี่ยเนื้ออาจจะสวยกว่าหน้านะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ จริงๆแล้วเป็น ของที่พี่ปูเนี่ยนะคะ เขาเรียกอะไรนะ ตุ๋นให้ยุ่ย เพราะฉะนั้นพี่ปูก็พอตุ๋นเสร็จพี่ปูก็จะทำคลิปนะคะ การเตรียมวัตถุดิบนะคะ1คลิป เพราะอะไรคะ เพราะว่าขี้เกียจค่ะ อยู่ดีๆขี้เกียจก็หยุดแบบนั้นแหละนะคะ ไม่ต้องสนใจใครนะคะ ก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วทีนี้พี่ปูก็ยังทำนี่ค่ะ พริกผัดกะเพรานะคะพริกผัดกะเพราพอทำเสร็จขี้เกียจอีกค่ะ ใส่ตู้เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเมนูของพี่ปูจะเป็นเมนูข้ามชาตินะคะ เราไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ กับข้าวที่บ้านเยอะจนคนที่กินด้วยนะคะ ร้องขอชีวิตค่ะ ร้องขอให้แม่หยุดทำสักทีนะคะ ไม่ไหวเราก็เก็บทุกอย่างไว้นะคะ น้องๆก็ยังคุยกันไปนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะไปไล่ดูทีหลังนะคะ ห้ามนินทาพี่ปูนะ พี่ปูจะบอกให้ จริงเปล่านุ่น สวยจริงเปล่านะคะ ก็ไม่มีใครอยากดูพี่ปูนักหนาแล้วแต่ว่าพี่ปูอยากจะไลฟ์นะคะ วันนี้คิดถึงจริงๆ คิดถึงน้องๆหลายๆ คนที่ไม่ได้เข้าไปคุยกันด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนนะคะ เอ้ยทำไงอะ แนะนำวัตถุดิบเลยนะคะกะเพราค่ะนะคะ แล้วก็พริกอ่อนนะคะ เราใส่สีแดงสีเขียวนะคะ เพิ่มความงดงามให้เมนูอาหารของเรานะคะ พี่ปูบอกก่อนว่าพี่ปูอาจจะตัดคลิปนะคะ คลิปการไลฟ์ของพี่ปูครั้งนี้ไปเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไว้ให้ท่านผู้ชมดูกันสำหรับคนที่สนใจด้านอาหารจริงๆ เพราะบางคนเขาไม่ได้อยาก คุยกับเรานะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้น้องฝ้ายนะคะ ตาไม่เห็นเลยทำไงอะตาแก่ๆมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ น้องฝ้ายจากญี่ปุ่นนะคะ น้องผู้ <laughs> พัดภาคนะคะ เราจะได้คุยกันประจำนะคะ มันงามตรงไหนเนี่ยตูดกระทะเนี่ยนะตูดกระทะกับหน้าพี่ปูเนี่ยมันเป็นยังไงอะจริงๆแล้วนะคะ น้องนัทนะคะ ไม่นานดีกว่าปะเราทำกันเลย เดี๋ยวพี่ปูจะกลับกล้องนะคะ ให้ดูกระทะของพี่ปูเลยนะคะ กระทะอาจจะสวยกว่าหน้าพี่ปูนะ ไปดูกระทะกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละ พี่ปูจะกลับได้ไหมเนี่ยพี่ปูยังคิดอยู่นะคะ ว่าจะกลับอย่างไรนะคะ กล้อง หรือว่าจะไปมองเพดานกันก่อน มองไม่เห็นเลยอะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วกลับยังไงเนี่ยเจ๊ปู ยุ่งเหยิงกันไปใหญ่แล้วผู้ช่วยพี่ปู เอาละ ขออนุญาตนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงทนๆกันไปหน่อยนะคะ เพราะว่าคิดถึงทุกคนนะคะ พี่ปูผัดจริงแล้วนะ เพราะว่าพี่ปูเร่งเลย ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่อยู่กับพี่ปูนะคะ ถึง10คนนะคะ ตอนนี้พี่ปูไม่รู้ว่าพี่ปูมือไปโดนอะไรแล้วนะ ก็ว่ากันไปนะคะ สดๆ เห็นหรือเปล่าเอ่ย น้องนุ่นคะ รอกินเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะผัดแล้วนะคะ ในพริกผัดกะเพราของพี่ปูนะคะ พี่ปูบอกหรือยังว่าพี่ปูใส่อะไรไปมั่งอ่ะ พี่ปูก็สับสนนะคะ ด้วยความที่ไม่ได้ทำมานานนะคะ ในนี้ก็จะมีข่านะคะ พริกไทยนะคะ พริกขี้หนูสดนะคะ หรือว่าพริกขี้หนูแท้เนี่ยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูแห้งนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ มันจะไปยากอะไรล่ะคะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลย ในระหว่างนี้นะคะ ก็เดินแบบโฉมงามนะคะ โฉมงามนี่แหละ เดินไปหยิบจานมาเตรียมพร้อมนะคะ 14 ล้านคนนะคะ ที่อยู่กับพี่ปู เหลือ 11 ล้านคนแล้วนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ วันนี้ถ้าใครอยากกินมื้อกลางวันนะคะ พี่ปูก็จะทำให้รับประทานนะคะ บอกแล้วนะคะว่าเครื่องกะเพราพี่ปูแซ่บหลาย พี่ปูบอกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอยู่กับพี่ปูนะคะ พี่ปูก็เห็นมั่งไม่เห็นมั่งนะ เม้นนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ พี่ปูยังไม่รู้จะเอาออกจากกระทะของพี่ปูยังไงเนี่ยในหน้าเนี้ยนะคะ พี่ปูจะใส่ไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อตุ๋นนะคะ เนื้อตุ๋นกับตับเหล็ก ซึ่งบางที่อาจจะเรียกว่าม้ามนะคะ มีโป๊ยกั๊กปนอยู่หน่อยพี่ปูไม่ใส่ไปเนาะ เติมน้ำนิดนึงนะคะ เราจะหนีมาหั่นพริกดีกว่า พี่ปูใช้แบบนี้ง่ายกว่าเนาะ ง่ายกว่าที่พี่ปูจะกลับกล้องไปกลับกล้องมานะคะ งานเร่งค่ะงานเร่ง คุยเป็น จบยังคะอ๋อน้องเร่งนะคะจบหรือยังคะพี่จะรีบให้เร็วที่สุดนะคะไปที่กระทะกันเลยดีไหม แน่การหมุนกล้องของพี่ปูไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะคะพี่ปูอยากทำอะไรพี่ปูก็ทำนะคะ มันเป็นสโลแกนของเรานะคะว่าไม่เห็นจะยากอะไรเลยนะคะทำตามวัตถุดิบที่มีเลยค่ะ เอาจริงวันนี้พี่ปูเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยถูกนักนะคะเพราะว่าประหม่าแล้วก็ขัดเขินเป็นคนขี้อายนะคะเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มานานแล้ว พี่ปูใส่ซอสผัดนะคะซอสผัดอเนกประสงค์ของ PUPUN นะคะขวดเดียวเอาอยู่ซึ่งโม้ไปยังไงล่ะคะว่าจะทำขายแต่ไม่ทำแล้วนะคะเพราะว่าเหนื่อยค่ะ อยู่บ้านเฉยๆสบายแล้วนะคะไม่ต้องทำอะไรนะคะน้องฝ้ายนะคะป้าแขกนะคะขอบคุณนะคะทุกคนนะคะพี่ปูก็เห็น เม้นมั่งไม่เห็นบ้างนะคะ มันวาวนะคะมันวาว อาจจะต้องเติมน้ำสักนิดนะคะเพราะว่าสามีพี่ปูชอบให้มันมีน้ำหน่อยนะคะกะเพรา ว่าจะไม่บอกซะหน่อยเผลอบอกไปซะแล้วว่ามีสามีซะแล้ว เอาละค่ะ เราก็ รอนะคะรอ ในระหว่างรอนี่นะคะพี่ปูก็จะชิมซะหน่อยนะคะรสชาติก็ต้องถูกใจพี่ปูสิคะถูกใจคนอื่นแล้วก็พี่ปูจะอร่อยไหมล่ะคะ รสดีฮะหอมเนื้อชะมัดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะมีการทำวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นการหาพริกหรือว่าการเตรียม ตุ๋นเนื้อไว้นะคะพี่ปูเติมรสชาติอีกหน่อยนะคะแนะนำให้ทำซอสประจำตระกูลติดบ้านไว้นะคะ ของใครของมันนะคะพอเรามีแล้วเนี่ยเราสะดวกในการรับประทานหรือว่าในการทำอาหารเมนูต่อๆไปมันง่ายจริงๆพี่ปูบอกได้เลย อากาศเย็นๆนะคะบางทีเตาก็ไม่ค่อยเป็นใจพี่ปูเท่าไหร่นะเนี่ย ขอบคุณน้องๆหนูๆนะคะที่คุยกันไปนะคะโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าพี่ปูจะทำอะไรนะคะ กะเพรานะคะที่ไปลักของแม่มานะคะป่านี้ใส่ไปเลยค่ะง่ายๆนะคะ มีอะไรยากไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ขนาดเราใส่น้ำไปบ้างนะคะ ก็ยังไม่ค่อยจะมีน้ำเท่าไหร่เลยนะคะ แต่ว่าทานแบบนี้บางทีก็ให้ความรู้สึกที่ดีนะคะ พี่ปูไม่ถูกใจเตาพี่ปูเลย เพราะว่าพี่ปูชอบเป็นแก๊สหัวเร่งนะคะ สรุปแล้วจะทำไงให้เห็นชัดๆดีล่ะ แถมมีสายเข้ามาอีกนะคะ ก็ปิดคลิปกันเลยไหมคะ เป็นเขาเรียกว่าผัดกะเพราเนื้อตุ๋นนะคะ หรือว่าตับเหล็กหรือม้ามใครจะเรียกยังไงก็ได้นะคะ พี่ปูก็คงต้องบอกว่าเสร็จแล้วนะคะ น่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ มาดูหน้ากันหน่อยไหมล่ะ เพราะว่าไหนๆก็คิดถึงกันแล้วนี่ เดี๋ยวจะตักใส่จานสักนิดนะคะ ปิดแก๊สไปเลยค่ะ เนี่ยลำบากพี่ปูไหมพี่ปูก็จะต้องหมุนไปหมุนมาอะไรของพี่ปูนักหนาก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมมีคนแซวเรื่องหมุนนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ ก็คือแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าอยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ อย่าสร้างความเดือดร้อนให้กันก็พอเนาะกล้องก็ไม่เป็นใจนะคะ ขาตั้งกล้องเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ทำ YouTube มานะคะ พังไปไม่รู้กี่ตัวแล้วค่ะ มีความพยายามมากนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะ พร้อมรับประทานดีกว่า ใครจะกินกับพี่ปูมั่งเนี่ย ไฟไม่โดนใจพี่ปูเท่าไหร่นะคะ มันต้องแรงใส่เข้าไปแล้วก็ฟุบเลยนะปิดคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปไปแล้วไลฟ์ยังไม่ไปนะคะ เดี๋ยวมาปิดแบบในไลฟ์บ้างไหมหมุนอีกสักหน่อยนะคะ อาจจะเคลื่อนไหวสักนิดนึงนะคะ มือพี่ปูบังกล้องใช่ไหมนี่นะคะ ดูซิว่าผัดกะเพรากับหน้าพี่ปูอันไหนมันจะเข้าท่ากันนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมอ่ะ น่าจะเห็นเนาะ เห็นผัดกะเพราก็ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นหน้าแล้วก็ไม่เห็นหัวพี่ปูอีกทำไงวะเนี่ย สารพัดข้อความที่เตือนเข้ามา ซึ่งไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะคะ พี่ปูเอาง่ายๆเลยดีกว่า พอและแค่นี้พี่ปูไม่ไลฟ์นานนะคะ เดี๋ยวจะเบื่อกัน เพราะว่า คิดว่าไลฟ์ต่อไปน่าจะดีกว่านี้นะ อันนี้พี่ปูเขาเรียกว่าฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูความรู้ความสามารถในการไลฟ์สดทาง YouTube หลังจากที่พี่ปูไม่ได้ไลฟ์มานานแสนนานแล้วนะคะ กินกับพี่ปูไหมล่ะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ผัดกะเพราเนื้อตุ๋นนะคะ เนื้อตุ๋นแล้วก็ตับเหล็กนะคะ ทีนี้พี่ปูไปจริงๆละพี่ปูจะไปแอบส่องว่ามีใครนินทาพี่ปูนะคะ ใต้คลิปใต้เม้นต์ของพี่ปูนะคะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไม่ยอมออกไม่ยอมออกทำไงเนี่ย